อ๋อที่เป็นโปรเจกต์ที่ผมสร้างพระใช่ไหม เออยาวนานมากพี่แบบข้ามมาปีใหม่แล้ว จัดไปตั้งแต่ตอนวันเกิดปีที่แล้ว ตอนจะวนกลับมาวันเกิดอีกรอบแล้ว จริงๆอ่ะผมก็อยากแบบปิดโปรเจกต์นี้ก่อนวันเกิดของผมอยู่แล้วครับ ตอนนี้พระเสร็จหมดแล้ว เสร็จ 100%เลย แต่ว่าเหลือศาลาที่จะเอาพระไปตั้งอะฮะ ไอ้ตรงเนี้ย ด้วยเราทำอ่ะมันจะมีช่วงปีใหม่แก๊ปปีใหม่ที่ช่างเขาก็กลับบ้านกลับอะไรกันด้วยอ่ะก็เลยแบบจะช้าไปนิดนึงอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า เดี๋ยวช่างเขาเริ่มกลับมาทำงานกันแล้ว แล้วตอนนี้ก็ที่อัปเดตไปอะฮะเขาขึ้นโครงขึ้นอะไรเสร็จหมดแล้ว เหลือแค่รายละเอียดบางอย่าง แต่ว่าผมอ่ะ แค่อยากให้มันดีที่สุดอ่ะก็เลยแบบว่าให้ทำประตูข้างหน้าใหม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยด้วย อยากให้แบบเห็นองค์พระเต็มๆพอเข้าไปแล้วไม่อยากให้มีปูนมากั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะช้าไปอีกนิดนิดเดียว แต่ว่า ยังไงจะพยายามให้เสร็จก่อนวันเกิดผม ไม่มีใครกล้าทำอะไรเลยฮะ เงินกองบุญกองนั้นแบบนิ่งไว้มากอะนิ่งๆไว้แล้วก็แบบมีคนทำบุญมาเรื่อยๆ แต่ว่า โอ้ยผมเพิ่งรู้ว่าสร้างพระราคาแบบสูงมากเลยนะ ยิ่งเป็นพระที่แบบปิดทองอย่างเงี้ยครับอันนี้เราใบ้ๆให้แล้วกันอันนี้แบบแง้มๆมาหน่อยว่าประมาณแบบ มีเป็นล้านอะ พระองค์หนึ่งอะแบบแพงมากพี่ แต่ว่าเงินส่วนที่เหลือผมก็เดี๋ยวทำบุญไปหมดเลย ให้ทางวัดหมดเลย แล้วแต่ว่าวัดจะเอาไปทำอะไรเลย